มิตซูบิชิไทรทันแคบเตี้ยหน้าใหม่ แต่งครบจบในที่เดียวที่มิตซูแสงชัย สาขาสี่แยกรวมโชคเท่านั้น ราคาเริ่มต้นเพียง หกแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท กระจังหน้าสีดำคาดแดง สวยโดดเด่นกว่าใคร ใครๆก็ต้องเหลียวมอง ล้อแม็กอัลลอยมีให้เลือกกว่า สิบ ลาย เลือกได้เลยตามใจ ไม่ต้องจ่ายตังค์สักบาทเดียว
ออกรถสบายกระเป๋าเพียงศูนย์บาท พร้อมโปรโมชั่นช่วยผ่อน สิบ เดือน เลือกรับ Service Package ค่าบำรุงรักษา ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร เลือกรับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ออกรถวันนี้รับสิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่รวม หกสิบ ล้านบาท เลือกรับชุดแต่งรอบคันฟรี เลือกรับขับฟรี เก้าสิบ วัน ข้าราชการรัฐวิสาหกิจ ครอบครัวมิตซูบิชิ รับส่วนลดพิเศษเพิ่มทันที สนใจสัมผัส และรับเงื่อนไขสุดพิเศษได้ที่มิตซูแสงชัยทั้งสองสาขา